สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะพามาชมรถเทรลเลอร์นะครับ 10 ล้อล็อกกี้ 195 ครับสำหรับคันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ติดจองแล้ว ลูกค้าสั่งโทนสีเขียวนะครับผมทางทีมงานก็จัดให้ลูกค้านะครับสวยๆ สภาพพร้อมใช้นะครับ เช็คระบบให้ลูกค้าพร้อมใช้สำหรับคันนี้เตรียมทำสีเสร็จก็จะเข้าเช็คระบบไฟระบบเบรกนะครับ ทดลองขับเช็ครถให้ลูกค้าเตรียมส่ง ลูกค้าอยู่ที่อำเภอสีดานะครับ ลูกค้าใกล้บ้านนะครับนะคันนี้สีโดนใจเลยนะครับ ถ้าลูกค้าสั่งจองก่อนทำสีนะครับ ลูกค้าจะได้สีตามที่ต้องการนะครับท่านที่สนใจโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0908588220 นะครับ สอบถามได้นะครับ ชอบสีไหนชอบสเปคไหนนะครับ ชอบรถแบบไหนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สอบถามได้ที่เบอร์ 0908588220 นะครับสำหรับท่านที่ซื้อเป็นเงินสดหรือว่าจะจัดไฟแนนซ์นะครับ ออกผ่านธกสออกผ่านโรงงานน้ำตาลนะครับโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 0908588220 นะครับ จบได้ทุกเงื่อนไขคุยง่ายนะครับ จริงใจใส่ใจรายละเอียดทุกขั้นตอนนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ เตรียมส่งลูกค้าอำเภอสีดานะครับ ผมจังหวัดนครราชสีมานะครับ รถสวยๆยังมีให้เลือกชมอีกมากมายหลายคันนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0908588220 นะครับ 0933258446 ครับผม สวัสดีครับ